การฝึกการทรงตัวขณะนั่งในผู้ป่วยอัมพาต ข้อปฏิบัติก่อนออกกำลังกาย หนึ่ง ไม่มีอาการวิงเวียนศีรษะ สอง ไม่มีไข้ สาม สัญญาณชีพปกติ สี่ มีผ้าผูกเอวตลอดเวลา ห้า หากมีอาการผิดปกติให้หยุดออกกำลังกายทันที หากอาการไม่ดีขึ้นแจ้งเจ้าหน้าที่รพสตใกล้บ้าน ท่าที่หนึ่ง ฝึกการทรงตัวให้แรงต้านไปข้างหน้า ผู้ช่วยเหลืออยู่ทางด้านหลัง มือวางบนบ่า ดึงตัวผู้ป่วยเข้าหาตัว ผู้ป่วยออกแรงต้าน โดยออกแรงไปข้างหน้า นับหนึ่งถึงสิบ ท่าที่หนึ่ง ฝึกการทรงตัว ให้แรงต้านไปข้างหลัง ผู้ช่วยเหลืออยู่ด้านหลัง มือวางบนบ่า ดันผู้ป่วยออกจากตัว ผู้ป่วยออกแรงต้านโดยออกแรงไปข้างหลัง นับหนึ่งถึงสิบ ท่าที่หนึ่ง ฝึกการทรงตัว ให้แรงต้านไปข้างซ้าย ผู้ช่วยเหลืออยู่ด้านหลัง มือวางหัวไหล่ซ้าย ผลักคนไข้ไปด้านขวา ผู้ป่วยออกแรงต้าน โดยออกแรงไปด้านซ้าย นับหนึ่งถึงสิบ ท่าที่หนึ่ง ฝึกการทรงตัว ให้แรงต้านไปข้างขวา ผู้ช่วยเหลืออยู่ด้านหลัง มือวางหัวไหล่ขวา ผลักคนไข้ไปด้านซ้าย ผู้ป่วยออกแรงต้าน โดยออกแรงไปด้านขวา นับหนึ่งถึงสิบ ท่าที่หนึ่ง ฝึกการทรงตัว ให้แรงต้านบิดลำตัวไปทางซ้าย ผู้ช่วยเหลืออยู่ด้านหลัง มือขวาผลักคนไข้ไปข้างหน้า มือซ้ายดึงคนไข้มาด้านหลัง ผู้ป่วยออกแรงต้านทิศตรงข้ามกับผู้ช่วยเหลือนับหนึ่งถึงสิบ ท่าที่หนึ่ง ฝึกการทรงตัวให้แรงต้านบิดลำตัวไปทางขวา ผู้ช่วยเหลืออยู่ด้านหลัง มือซ้ายผลักคนไข้ไปข้างหน้า มือขวาดึงคนไข้มาข้างหลัง ผู้ป่วยออกแรงต้านทิศตรงข้ามกับผู้ช่วยเหลือนับหนึ่งถึง ท่าที่สอง ฝึกการทรงตัว เท้าศอกไปทางขวา ผู้ช่วยเหลืออยู่ด้านหลัง มือขวาประคองที่หัวไหล่ขวา มือซ้ายประคองที่สะโพกซ้าย ผู้ป่วยเท้าศอกขวาลงบนเตียง แล้วใช้มือผลักตัวเองขึ้น ทำสิบครั้งต่อรอบ ท่าที่สอง ฝึกการทรงตัว เท้าศอกไปทางซ้าย ผู้ช่วยเหลืออยู่ด้านหลัง มือซ้ายประคองที่หัวไหล่ซ้าย มือขวาประคองที่สะโพกขวา ผู้ป่วยเท้าศอกซ้ายบนเตียง แล้วใช้มือผลักตัวเองขึ้น ทำสิบครั้งต่อรอบ ท่าที่สาม ฝึกการทรงตัว เอื้อมไปข้างหน้า ผู้ช่วยเหลือยืนข้างอ่อนแรง มือที่อยู่ข้างหน้าประคองข้อมือคนไข้ มืออีกข้างจับผ้าผูกเอว ผู้ป่วยนั่งขอบเก้าอี้ ประสานมือ จัดข้อเท้าอยู่หลังหัวเข่า โน้มตัวไปข้างหน้าแล้วกลับมานั่ง ทำสิบครั้งต่อรอบ ท่าที่สาม ฝึกการทรงตัว เอื้อมไปด้านซ้าย ผู้ช่วยเหลือยืนข้างอ่อนแรง มือที่อยู่ข้างหน้าประคองข้อมือคนไข้ มืออีกข้างจับผ้าผูกเอว ผู้ป่วยนั่งขอบเก้าอี้ประสานมือ จัดข้อเท้าอยู่หลังหัวเข่า โน้มตัวไปด้านซ้ายแล้วกลับมานั่ง ทำสิบครั้งต่อรอบ ท่าที่สาม ฝึกการทรงตัว เอื้อมไปด้านขวา ผู้ช่วยเหลือยืนข้างอ่อนแรง มือที่อยู่ข้างหน้าประคองข้อมือคนไข้ มืออีกข้างจับผ้าผูกเอว ผู้ป่วยนั่งขอบเก้าอี้ประสานมือ จัดข้อเท้าอยู่หลังหัวเข่า โน้มตัวไปด้านขวาแล้วกลับมานั่ง ทำสิบครั้งต่อรอบ ท่าที่สี่ ฝึกการทรงตัว ปรบมือด้านหน้าและเหนือศีรษะ ผู้ช่วยเหลืออยู่ด้านหลัง ประคองบ่าสองข้าง ผู้ป่วยปรบมือไปข้างหน้า จากนั้นกางแขนด้านข้าง และปรบมือไปเหนือศีรษะ ทำสิบครั้งต่อรอบ ท่าที่ห้า ฝึกการทรงตัว และฝึกลุกขึ้นยืน ผู้ช่วยเหลือยืนข้างอ่อนแรง มือที่อยู่ข้างหน้าประคองข้อมือคนไข้ มืออีกข้างจับผ้าผูกเอว ผู้ป่วยนั่งขอบเก้าอี้ ประสานมือจัดข้อเท้าอยู่หลังหัวเข่า โน้มตัวไปด้านหน้า แล้วลุกขึ้นยืน จากนั้นกลับมานั่ง ทำสิบครั้งต่อรอบ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ